ในยุคที่โลกต้องการการเปลี่ยนแปลง องค์กรที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม ไม่เพียงสร้างธุรกิจที่มั่นคง ยั่งยืน แต่ยังเป็นแรงขับเคลื่อนเพื่อสังคมที่ดีขึ้น รางวัล Star CSR Award 2025 คือเกียรติยศสูงสุดที่มอบให้บุคคลผู้ทุ่มเท สร้างสรรค์ และเปลี่ยนแปลงองค์กรและสังคม ด้วยความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ รางวัล Star CSR Award จัดขึ้นเพื่อเชิดชูเกียรติบุคคลที่มีความโดดเด่นในด้านความรับผิดชอบต่อสังคม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. ส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานด้าน CSR ขององค์กรไทย โดยการยกย่องผู้ที่มีผลงานโดดเด่น 2. กระตุ้นและสร้างแรงบันดาลใจให้กับองค์กรอื่น ๆ ในภาคธุรกิจให้ขยายกิจกรรม CSR 3. เผยแพร่กรณีศึกษาที่ประสบความสำเร็จเพื่อให้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 4. สร้างความร่วมมือระหว่างภาคธุรกิจ ภาครัฐ และสถาบันการศึกษา เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืน และความมุ่งมั่นของรางวัล Star CSR Award ในการส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างแท้จริง รางวัล Star CSR Award จัดขึ้นเพื่อเชิดชูบุคคลที่มีความโดดเด่นในด้านความรับผิดชอบต่อสังคม ครอบคลุม 3 ประเภทได้แก่ ผู้ปฏิบัติการดีเด่น ขอแสดงความยินดีกับนางสาวธัลดาปิ่นทอง บริษัทฟูรุกาวะ ออโตโมทีฟซิสเต็มประเทศไทยจำกัด นางสาวปารมี ตันติพานิช บริษัทเบนช์มาร์คอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทย จำกัดมหาชน นายสุทน แสนตันเจริญ บริษัทสยามคราฟต์อุตสาหกรรมจำกัด นายทศพล พุกแสนสุข บริษัท SCG JWD Logistics จำกัดมหาชน นายอรรถพล จุฑามณี บริษัท KMCT Thailand จำกัด นายบุญถม ศรีบุญชัย บริษัทสยามโมดิฟายสตาร์ชจำกัด รางวัลผู้บริหารงานดีเด่น ขอแสดงความยินดีกับ นายเขมชาติ สถิตตันติเวช บริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรี จำกัด นางสาวกันนพร กรันสุ บริษัทอุบลไบโอเอทานอล จำกัดมหาชน นางสาวราชาวดี ศรีเกษม บริษัทสงขลาไบโอพาวเวอร์ จำกัด รางวัลผู้บริหารระดับสูงดีเด่น ซึ่งเป็นรางวัลอันทรงเกียรติสูงสุดของปีนี้ ขอแสดงความยินดีกับ ดร.ฮาพอล ซิงกิล บริษัทฟาบริเน็ต จำกัด นายนเรศ ชูเกิด บริษัทผลิตไฟฟ้าขนอม จำกัด นายเจษฎา ปลังมณี บริษัทเหล็กสยาม ยามาโตะ จำกัด นายชัยวัฒน์ ศรีวรรณวัฒน์ บริษัททิปโก้ แอสฟัลท์ จำกัดมหาชน นายสาโรจน์ กิจประเสริฐ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.โรงไฟฟ้าบางปะกง ความรับผิดชอบต่อสังคมไม่ได้เป็นเพียงแค่หน้าที่ แต่คือหัวใจของการพัฒนาอย่างยั่งยืน ในนามองค์กรจัดงาน วิทยาลัยพัฒนศาสตร์ Puey Ungphakorn มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เครือข่าย CSR THAI CLUB ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประวัติศาสตร์ และความภาคภูมิใจกับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคลต้นแบบ ด้านความรับผิดชอบต่อสังคม ครั้งแรกของประเทศไทย อย่างยิ่งใหญ่และอบอุ่น และขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัล Star CSR Award 2025 ทุกท่าน เชื่อว่ารางวัลนี้จะเป็นพลังในการขับเคลื่อนงานด้านความรับผิดชอบต่อสังคมยิ่งขึ้นไป